นบีบอกแฮนบี มาเล่นในสวนน้อยๆของคุณแม่นบีจ๋า นบีจ๋าลูกนบี นบีมาอยู่ในสวนน้อยๆของแม่เหรอลูกนบีจ๋า จุ๊บจุ๊บนบีคนสวยคุยกับแม่หน่อยสิลูกไม่เอาไม่คุย ไม่คุยงอนเมิน อยากไปกับพ่อฮะ พ่อไม่ให้ไปด้วยวันนี้ที่เกาหลีฝนตกนิดหน่อยนะคะก็เลยไม่ได้พาออกไปดูดอกวันนี้ดอกซากุระเริ่มบานแล้วนะคะแต่ ไม่ได้พาน้องเหมียวไปเพราะว่า ฝนมันตกนะคะอันนี้ก็จะเป็นสวนน้อยๆบ้านพี่ Seo นะคะนบีหนูมาทำอะไรลูก อยากไปกับพ่อแล้วงอแงโอเคไม่เอา ไหนไหนดูซิ ขอดูหน้าตาหน่อย ไม่ดู จะออกไปข้างนอก ก็จะไปนั่งจ้องอยู่ตรงนี้นะคะ จะไปนั่งจ้องประตู <laughs> ให้เปิด <laughs> แม่ไม่เปิด แล้วไง ก็แม่ไม่เปิดไงเอ๊ะ ไม่เอาหนูก็อยู่ตรงนี้แหละอยู่กับแม่ตรงนี้แหละลูกไม่ต้องออกไปข้างนอกหรอก ใช่ไหมนบีจ๋า ไม่จ๋าอ๋อไม่ต้องมาเรียก ไม่ต้องมาเรียกไม่ให้แม่เรียกเหรอ แล้วไงนบี ไม่เอา มาเล่นกับแม่หน่อยเอ๊ะ วันนี้ <coughs> เราออกไปข้างนอกไม่ได้ <coughs> นั่งรอพ่ออยู่ตรงนี้นะ นั่งรอพ่ออยู่ตรงนี้ อันนี้ก็จะเป็นชั้นล่างอันนี้ก็จะมีดอกไม้ชนิดใหม่มานะคะอันนี้ของคุณครูเป็นคนซื้อให้นะคะสองต้นนี้คุณครูซื้อให้ อ๋อหนึ่งสองอันนี้เป็นคู่กันนะคะแล้วก็จะมีอีกต้นหนึ่งก็คือต้นโน้นที่คุณครูซื้อให้ อันนี้บ้านเราเรียกดอกลีลาวดีใช่ไหมคะ ดอกชวนชมกับลีลาวดีเหมือนกันไหมเอ่ยไม่แน่ใจ ได้ยินเสียงพ่อมา ได้ยินเสียงพ่อมาเหรอลูกฮะ พ่อมา ดูมองลูกบิดนู้นลูกบิดจะอยู่ประมาณเนี้ยทำยังไงดีเนาะนึกอยู่ใช่ไหม ทำยังไงดีเนาะจะหมุนลูกบิดได้ใช่ไหม ทำไงดีล่ะ เอาไงดี เอาไงดีเนาะกำลังนึก <laughs> เบลอง <laughs> เอ้ยไม่มีปัญญาออกได้ยินเสียงพ่อใช่ไหม พ่ออยู่ข้างนอก จุ๊บจุ๊บ
เป็นช่วงแตงโมนะเดี๋ยวจะมา